วันนี้นะคะเทียทำปลาร้าทอดทรงเครื่องค่ะ ปลาร้านะคะ ปลาร้าของแม่เทียเป็นปลาสร้อย ปลาสร้อยแม่เทียทำเองค่ะ ก็เอาปลาสร้อย เอาไปปั่นเลยไปปั่นในโถ ประมาณ10ตัว แล้วก็ใส่พริกแห้งลงไป5เม็ด กระเทียมหอม ผงชูรส มะนาวค่ะ มะนาว1ลูก ต่อจากนั้นก็เอาไปปั่นเลยทุกอย่างไปปั่น ปั่นละเอียดเลยนะคะให้ก้างเขาละเอียดอะ ให้ก้างละเอียดเลย แล้วก็ต่อจากนั้นก็มาตั้งน้ำมัน ตั้งน้ำมันแล้วพอน้ำมันร้อนแล้วก็เอาปลาที่เราปั่นไว้อะ ปั่นไว้แล้วก็ปรุงเครื่องไว้แล้วอะใส่ลงไป ทอด ทอดให้สุกเลย เนี่ย แล้วก็ พอสุกแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยกินกับผักสดผักต้ม หรือว่าจะขยำข้าวก็ได้อร่อยอร่อยมากเลย เจ๊ชอบกิน